ยั่วๆจ้าทุกคน ดังแน่งานนี้ ว้า มาเด้อจ้า ดังไฟกินหมูกระทะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ ว้าว เป็นตาแซ่บ สวัสดีจ้า มื้อนี้คือฝนสิรินปรอยๆนี่ล่ะทุกคน ก็เลยมานั่งกินหมูหน้าบ้านจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน มาจ้า ช่วงเวลาที่รอคอย อันนี้ตับลวกจ้า น้ำจิ้มแบบ อืม ยั่วแห้ง อืม ปลาหมึกชิ้นหนาๆใหญ่ๆ สวดน้ำจิ้มเข้าไปแบบนี้เลยจ้ะ อืม หมูกรอบจ้ะ เน้นน้ำจิ้ม อืม อืม ไปเลย คำเบลเลอร์ อืม ฟินสุด แซ่บมากทุกคน มากินผักกันบ้างนะจ๊ะ กินแต่หมูหลายกินผักนำแน่ สวดน้ำจิ้มเข้าไปแบบนี้เลย อืม เป็นคำบรรยาย กุ้ง อืม ไฟกำลังมาแล้วทุกคน อืม ไม่เอา ตักน้ำจิ้มแบบเน้นๆไปเลยจ้ะ อืม กินหมูเปลืองน้ำจิ้ม อืม วุ้นเส้นของเรา อืม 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 คุณมองไม่เห็นความ เหลืองอร่อยน่ากินของหมู แล้วก็วับน้ำจิ้มเข้าไปแบบเน้นๆเลยอืม อืม ตามด้วยผัก ร้อนๆ เป่ากันสามมันร้อน อืม ปูอัดทั้งแท่งเลยจ้า อืม กุ้งยั่วๆจ้า ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม โอ้ทุกคนจ๋า สิ้นนี่แบบยั่วมากแห้ง เน้นน้ำจิ้มคุ้ยน้ำจิ้มคำใหญ่ๆ อืม กินหมูแล้วต้องกินผักตาม แต่มันห่อนจ้ะ หมูหวานหวาน อืม นี่ได้แล้วจ้า รวบน้ำจิ้มเข้าไปเหมือนเดิม อืม ตามด้วยแกงผัก แต่แกงผักมันจะร้อนมาก อืม โอ้ คำส่งท้ายแล้วกันนะจ๊ะเนาะ อืม ตักน้ำจิ้มแบบยั่วๆไปเลย อืม แซ่บหลายจ้ามื้อเนี่ย จ้าคลิปนี้แพรก็ ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้า น้ำจิ้มเด็ดสุดๆ ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ว้าว